เงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่เศษกระดาษค่ะ แต่ยังมีความลับที่ซับซ้อนซ่อนอยู่ มาดูกันนะคะว่าคุณอยู่ใน layer ไหน เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะ ว่าเงินที่เราใช้กันอยู่ณปัจจุบันเนี่ยมีโครงสร้างแบบใด ในหนังสือ Layered Money โดยคุณ NikBhatia นะคะ เขาได้อธิบายถึงเรื่องของความสลับซับซ้อนของ layer ในการที่เป็นเงินค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแหวนจะพาทุกคนเนี่ยไปสรุปประเด็นสำคัญของหนังสือเล่มนี้ และเราสามารถที่จะได้บทเรียนจากหนังสือเล่มนี้เนี่ยมาใช้ปรับกับตัวเองได้อย่างไรบ้างค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ layer ในหนังสือเล่มนี้ก่อนนะคะ คุณ NikBhatia เนี่ยเขากล่าวว่า เงินเนี่ยเปรียบเสมือนเป็น1ชั้นค่ะ ซึ่งในชั้นนี้จะมีหลาย layer ซึ่งเขาแบ่งออกเป็น3 layer ด้วยกันนะคะ layer แรกเนี่ยเขาให้ถือว่าเป็นทองคำค่ะ ซึ่งทองคำนี้นะคะก็จะมีมูลค่าที่แท้จริง แล้วก็ไม่ได้เป็นหนี้นะคะ รวมถึงเป็นพื้นฐานของความมั่นคงด้วยค่ะ layer ที่2นะคะก็คือเงินตราที่เราใช้กันณปัจจุบัน อย่างเช่นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าสกุลเงินบาทไทยนั่นเองค่ะ เงินตราเนี่ยเป็นอะไรที่ใช้จ่ายอย่างสะดวก แต่ก็จะมีข้อเสียในเรื่องของการที่เงินเฟ้อนั่นเองค่ะ และ layer ที่3นะคะ คือ layer ที่มีมาใหม่ล่าสุด ก็คือคริปโตหรือสกุลเงินดิจิทัลนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนนะคะ อย่างเช่น Bitcoin นะคะสำหรับสกุลเงินดิจิทัลนะคะ เขามองว่ามันคือความโปร่งใสในเรื่องของการทำธุรกรรม โดยที่ไม่ได้ผ่านตัวกลางค่ะ แต่ก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของความผันผวนของตลาดค่ะ อยากให้เพื่อนๆลองนึกถึงต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะ เขาเนี่ยเปรียบว่ารากของต้นไม้เนี่ยก็คือทองคำ ส่วนกิ่งก้านก็คือเงินตราที่เราใช้ปัจจุบัน และผลของมันก็คือสกุลเงินดิจิทัลนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ต้องมาทำความเข้าใจค่ะ ว่าแต่ละ layer ของเงินเนี้ยใช้ในส่วนใดบ้าง เปรียบเสมือนทองคำเนี่ยคือรากฐานที่มีความมั่นคงนะคะ และมีมูลค่าที่แท้จริง ส่วนเงินตรานะคะก็คือความสะดวกสบายในการใช้ แต่มีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อ และสกุลเงินดิจิทัลนะคะ ก็คือมีโอกาสเติบโตของเงินของเราค่ะ แต่ก็มีความผันผวนในตลาดสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องกระจายความเสี่ยงไปในหลายๆ layer ของเงินนะคะ เพื่อให้การเงินของเราเนี่ยมั่นคงนะคะ แต่การกระจายความเสี่ยงในแต่ละ layer เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลค่ะ ว่ายอมรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน เขาอยากจะบอกเราว่าเปรียบเสมือนการที่เวลาเราทำอาหารนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีวัตถุดิบแค่อย่างเดียว ก็จะทำให้อาหารนั้นมันไม่อร่อยถูกไหมคะ จึงจำเป็นว่าจะต้องมีหลายๆวัตถุดิบค่ะ เพื่อทำให้อาหารนั้นอร่อยและก็นัวมากขึ้นค่ะ ในเรื่องของการวางแผนการเงินของเราก็เช่นกัน เราควรจะต้องมีการกระจายความเสี่ยงในหลายๆสินทรัพย์ เพื่อทำให้การเงินของเรามั่นคงนั่นเองค่ะ และเราจะนำบทเรียนจากหนังสือ Layered Money มาใช้กับตัวเราได้อย่างไรบ้างนะคะ ทางเรานะคะก็แนะนำว่าเราควรจะต้องวางรากฐานที่มั่นคงโดยการเก็บทองคำค่ะ ส่วนเงินตราที่เราใช้ณปัจจุบันเนี่ยก็ควรมีอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ อาจจะใช้ในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน รวมถึงเอาไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉินค่ะ ส่วนเรื่องของการที่จะนำเงินไปไว้ในสกุลเงินดิจิทัลเนี่ยก็เพื่อเอาไว้เป็นโอกาสในเรื่องของการเติบโตของเงินเรานั่นเองค่ะ แหวนขอยกตัวอย่างให้เห็นอย่างง่ายๆนะคะ สมมุติว่าเรามีเงินสัก 100,000 บาท เราจะแบ่งอย่างไรดี แหวนแนะนำว่าเราแบ่ง 40% ไปไว้ในทองคำ 50% สำหรับค่าใช้จ่าย รวมถึงเงินสำรองฉุกเฉินค่ะ และอีก 10% นำไปลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลนั่นเองค่ะ Layered Money นะคะ ไม่ได้อธิบายเฉพาะแค่ประวัติของเงินค่ะ แต่ยังทำให้เราเนี่ยได้เห็นมุมมองที่เราควรจะต้องมองเห็นในอนาคตเกี่ยวกับเรื่องการเงินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เข้ามาใหม่ ในอนาคตก็มีโอกาสที่ธนาคารจะไม่ได้มีบทบาทนะคะ แต่เราอาจจะทำธุรกรรมในบล็อกเชนก็ได้ เราควรจะต้องลงทุนเพิ่มเติมความรู้ในเทคโนโลยีของ DeFi ค่ะ หนังสือเล่มนี้สอนให้เราเนี่ยได้เห็นมุมมองต่างๆในเรื่องของเงินนะคะ ซึ่งตัวเราเองควรจะต้องศึกษาหาความรู้เพื่อนำมาปรับใช้กับตัวเราค่ะ ในการจัดการพอร์ตต่างๆของเราเนี่ยเพื่อให้เท่าทันกับสถานการณ์ของโลกนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเงินเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เราถือค่ะ แต่เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องทำความเข้าใจค่ะ